สวัสดีครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิธาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ สาธุสาธุสาธุ ใช้ชีวิตนะครับในทุกๆวันนะครับ โดย อ่าอย่างไม่ประมาทนะครับ ก็ ทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุดนะครับ สวัสดีครับ